กูเตือนตัวเองเสมอว่าอย่าเอาใจลงไปเล่นกับใครร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเสียใจแบบที่ผ่านมา ครั้งนี้ก็เช่นกัน เพราะกูรู้สึกว่าชีวิตกูก็คือเสียใจมามากพอแล้วอะเรื่องมันมีอยู่ว่ากูดันทุรังมาเที่ยวตากสามวันสองคืนกับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ตอนนี้หรือตอนนั้นน่ะจะมีใครที่กำลังมองว่ากูโง่อยู่หรือเปล่า แต่เอาล่ะ กูจะบันทึกโมเมนต์ณขณะนั้นของกูคนเดียว ที่ดูเหมือนว่ากูจะมีความสุขมากๆ จนลืมไปเลยว่าตัวเองเคยไปอกหักที่น่านมาเมื่อไม่นานมาเนี้ย บันทึกไว้ก่อนที่กูจะลืมความรู้สึกณตอนนั้น การเริ่มต้นเดินทางครั้งเนี้ยมาเริ่มจากการที่กูอะเขินเขาชนิดที่ว่ากูไม่กล้าสบตาหรือมองหน้าเขาเลย
บางครั้งความรักก็มาทุกที่แต่ไม่รู้เวลา
เออต้องหันดูแฟนไม่ได้หรอ วิดีโอ
อย่างครั้งนี้
เราคุยกันนี้เลยเหรอ
ที่ตัวฉันรู้สึก
คุยกับเขาหน่อยสิ วิดีโอมองหน้ากันบ้างไม่มีเลยเหรอ
คือมันช้า ไป
ฮะเธอ ฮะอย่าตัดนะอันเนี้ย
มันเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่แรก แล้วกูก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขาสองคนต่อไปแบบที่เลี่ยงไม่ได้ เอาจริงการเขินแต่หนีไปไหนไม่ได้นี่แม่งก็ทรมานนะ เช้าวันนั้นที่เมืองตาก เราไปกินต้มเลือดหมูกับข้าวหน้าเป็ดที่ร้านเนี้ย คนเยอะมาก น่าจะอร่อย แต่เปล่า พอกินไปแล้วรู้สึกว่า อืม เพราะน่าจะมีร้านเดียวในเมืองที่เปิดตอนนั้นแหละ ก็คือหาข้าวเช้าแถวนั้นกินยากเหลือเกิน แล้วเห็นร้านนี้ร้านเดียวที่เปิด คนก็เยอะไง คิดว่าจะอร่อย นั่นแหละคิดเอา จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปที่อำเภอแม่สอด
หาห้องน้ำอยู่ครับ
ระหว่างทางเราก็ตะลึงในความใหญ่และสวยของภูเขาตากมากๆ เป็นการนั่งรถแบบที่ไม่ง่วงเลย ระหว่างทางก็จะมีดอกสีเหลืองๆเนี่ยข้างทาง เขาบอกเราว่ามันคือดอกดาวเรือง คือแบบดอกดาวเรืองบ้านไหนนี่
สิ้นปีนี้นะไอซ์ เราไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนกันถ้าไอซ์ยังอยู่กับเขาอะนะ
อ่ะทำไมต้องใช้คำว่าถ้ายังอยู่ด้วยกัน
ก็เผื่อไอซ์เปลี่ยนใจขึ้นมากลางทาง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไอซ์ ถ้าไอซ์อยากยืนยันไอซ์ต้องไปถือหมอนให้เขานะเมษาเนี่ย
อ่ะอ๋อ
กี่โมงวะเนี่ยมีหมอก
แล้วเราก็มาถึงจุดชมวิวที่ชื่อว่าจุดชมวิวจริงๆอ่ะ ก็คือชื่อว่าจุดชมวิวอ่ะ ที่นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราต่างถ่ายรูปให้กันและกัน แล้วเราก็ยืนชมหมอกที่ยังมีอยู่ แม้ว่าจะสายแดดจะออกขนาดเนี้ย ระหว่างทางเราไม่ง่วงเลย เพราะเขาชอบร้องเพลงให้เราฟังนี่แหละ แล้วตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราชอบฟังเขาร้องเพลงมากๆ ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเนาะ
ดาวดวงนั้นถ้ามันเป็นดาวของเธอกับเขา
ที่แบบวันหนึ่งก็มีผู้ชายที่ร้องเพลงตรงจริตเรามาร้องเพลงให้เราฟังบ่อยๆ แล้วเราก็ดันชอบฟังเขาร้องเพลง เพราะว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาสื่อออกมาทางเพลง มันคือความรู้สึกของเขาจริงๆ แต่บางทีมันก็ไม่เสมอไปหรอก
ถึงแม่สอดแล้วครับ
และฉันต้องรออีกนานสักเพียงไหนใจที่มันละลายจะเริ่มชินกับความเหงาและฉันต้อง ทนทรมานกับความปวดร้าวเรื่องของเราอีกนานเท่าไหร
สมัครเป็น เอฟ ซี ได้เปล่าครับ ฮะ
สมัครเป็นแฟนได้ไหม
เรามาถึงที่วัดไทยวัฒนารามเป็นวัดใหญ่ที่มีศิลปะพม่าที่สวยงามมากๆแล้วก็หลากหลาย ซึ่งตอนนั้นน่ะเราไม่รู้เลยนะว่าร้อนเพราะอากาศหรือว่าเพราะคนบาปเข้าวัด แล้วเราก็หนีร้อนมาพึ่งเย็นที่น้ำตกธารารักษ์ วิวน้ำตกจากทางเข้าอ่ะ
หันหน้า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 
เห็นด้วยตาคือสวยมากแต่ร้อนเหมือนเดิม
หันหน้าหันหน้า
<laughs> ถ้าไม่แช่น้ำ
นี่
คนก็แน่นสงัด เราได้เห็นชาวม้งหญิงชายแต่งตัวสวยงามมาเที่ยวกันเยอะแยะเลย เรามาน้ำตกแต่ก็ไม่ได้เล่นน้ำตก เราเลือกที่จะเหนื่อยเดินไปดูว่า เอ๊ะ
ชึบ
ข้างบนมันมีอะไรนะ สะพานเนี้ยทำให้เรานึกถึงภูกระดึงเลยล่ะ เหนื่อยใช่เล่น แล้วก็ชันใช่เล่นด้วย ถามว่าวิวข้างบนคุ้มไหมกับการที่ขาสั่นที่ต้องปีนขึ้นไป คำตอบคือ ไม่ครับ <laughs> ดีนะ ฉันไม่ขึ้นไป
ตอนนี้นะคะ เราทำการส่งหน่วยกล้าตายขึ้นไปดูลาดราวก่อนนะคะ
จะกลับแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้รูปคู่ feel แฟนอะ แต่ย้ำหน่อยนะว่าตอนนั้นยังไม่ได้เป็นแฟนกัน เราเริ่มมองหาเหยื่อที่จะมาถ่ายรูปคู่ให้เรา ว้าว ฝีมือใช้เล่นเลยนะเนี่ย นี่เลยกลายเป็นรูปคู่รูปแรกของเราใน trip นี้ จากนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาของการดื่มด่ำถนนวิวเขาที่ตาก ระหว่างทางจะไปถ้ำสีฟ้า แอบคิดว่าถ้าธรรมชาติข้างทางเป็นสีเขียว คงจะสวยมากกว่านี้แน่ๆ นั่นแหละค่ะ ใครจะไปคิดล่ะคะว่าถ้ำสีฟ้าจะอยู่ลึกซะเราหาไม่เจอ ถามชาวบ้านก็แล้วก็ยังหาไม่เจอ เปิดแมปนี่ยิ่งแล้วใหญ่ พากูหลงไปไหนก็ไม่รู้
ณัฐวุฒิขอยเชื่อสิรินะครับเนี่ย
เราจะมาไปกัน
แล้วดูทาง
ไปถ้ำสีฟ้ากันนะครับ
ไม่น่า
ไปต่ออีกหนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
เออ
เออ
รถเข้าไปไม่ได้วะ
ถอดใจนะ
โอเคครับ
ตอนนี้นะคะกำลังตามหาถ้ำสีฟ้าอยู่นะคะ เธอว่าเราจะเจอไหมถ้ำสีฟ้า
มันต้องเจอมันต้องเจอ
เราไม่คิดจะตัดสินใจถามข้างทางสักหน่อยเหรอว่าเออมันมีไหมเนี่ยถ้าเรา
เราจะต้องสู้ด้วยตัวเองให้ถึงที่สุดก่อน
อ้าว <laughs>
<laughs>
ตลอดทางที่ผ่านมาตะกี้ก็คือไม่เจอเลยคำว่าถ้ำสีฟ้าแล้วนี่ถามไหม
เออถามป้าแกดิ
ถามดิเธอ เป็นไง
แม่ไม่รู้อ่ะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอา นี่ไม่เจอป้ายแม้แต่ป้ายเดียว
ทางเป็นดินอีกเออ
สรุปคือหาถ้ำสีฟ้าจนจะสี่โมงแล้วอ่ะ ก็ถอดใจเพราะมันเย็นแล้ว รีบไปหาที่พักที่ม่อนหมอกตะวันดีกว่า ขากลับเราก็ยังติดใจกับวิวถนนอยู่ดี ได้เห็นคนตากที่ดูเหมือนว่าจะรักการปั่นจักรยาน หรือเดินกลางแดดร้อนๆ แต่ก็ยังดูแฮปปี้ นับถือเลยค่ะ
ขึ้นละ นั่นแน่
แต่ก็นั่นแหละ เข้าใจได้เลยว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ วิวระหว่างทางมาม่อนหมอกตะวัน ฟีลเหมือนไม่ได้อยู่ไทยเลยค่ะ สวยมาก
เอาช่อ พี่อะ
เย้เลนเดียวแป๊บเดียวโอเค
โอ้ย เฮ้ยฝั่งเธอสวยสวยอ่ะ
จริง
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
จริงๆ คือเขาจองที่พักไว้แล้วนะคะ หนึ่งคืนเป็นเต็นท์ธรรมดาคืนละเจ็ดร้อยบาท แต่พอเรามาเจอหน้างานเนี่ยอารมณ์แบบเสียงอีกาดังก้าก้าก้าแล้วเราก็ยืนนิ่งอยู่ในภวังค์สักพักหลังจากที่ได้เห็นห้องน้ำก็ได้แต่คิดว่า
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ม่อนหมอกตะวันแล้วแต่คือฝุ่นตลบมากตอนนี้ <laughs> ฝุ่นแรงมาก
เอ๊ะ
แต่แต่วิว
มันจะดีเหรอ
สวยไหม วิวสวยมากแต่แดดก็ร้อนเวอร์แต่คือฝุ่นก็เยอะเวอร์อีกเช่นกันนะคะ
โชคดีที่ได้ยินพี่เขาพูดว่ามีกระท่อมเป็นหลังด้วยนะ มีห้องน้ำในตัว เราก็เลยให้เขาไปเจรจา
จริงๆอ่ะหืมฝุ่น คือเราทำการจองที่พักไว้แล้วทุกคนแต่ว่าคือเรามาดูที่พักหน้างานเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคกับห้องน้ำอะไรอย่างนี้ก็เลยจะขอดูห้องพักที่ว่างที่เหลือซึ่งมันจะได้เป็นแบบกระท่อมไม้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระท่อมไม้เนี่ยห้องน้ำจะดีกว่าเต็นท์ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่โอเคกับ ห้องน้ำจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องดูก่อนว่าเออคนตัดสินใจเขาจะเลือกอะไรนะคะคือเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหากับที่นอนแต่มีปัญหากับห้องน้ำแค่นั้นเลยทุกคน
สรุปเขาเลือกพักที่กระท่อมนี้
นี่อันนี้เป็นวิวจากหน้าห้องพักนะคะ ลมเย็นเวอร์ คิดดูดิ แล้วแบบว่าที่พักเราอ่ะมีระเบียงหน้าชานเว้ยทุกคน มันแบบว่า นอนข้างหน้าห้องก็ได้อะไรเงี้ย feel ดีจัด
เอาจริง คือแนะนำนะคะ ไม่มีพัดลมแต่ก็ไม่ใช่ปัญหา อาบน้ำที่โคตรจะเย็น บรรยากาศหน้าที่พักเย็นๆ วิวสวยสดชื่นเวอร์
มองวิวมองวิว
อารมณ์แบบฉันมีความสุขอยู่บนกระท่อมเล็กๆวิวเขาของฉัน
มองวิวมองวิวมองอะไรไปก็ได้
แล้ว เจ็ดร้อย บาทเท่ากับเต็นท์ค่ะเอาอะไรมาไม่คุ้ม
ก็
และนี่คือข้าวเย็นที่เราสั่งมากินกันนะคะ เขามีบริการมาส่งถึงที่พักเลย
เธอกินไม่หมดแน่นอนเลยเยอะมากไอ้
เท่าไหร่อ่ะ
หกสิบบาทเอง
อ๋อมัน
ดู มันจะกับร้อยยี่สิบอ่ะเอาอะไรมาให้เยอะแยะเลย หือกินไม่หมดแน่
แล้วของเธออะดูของเธอหน่อย
เขาบอกให้ชายเขาอยากกินอะไรนะ
มาม่า
ส้มตำไงเขาสั่งส้มตำเลย
เอาแล้วไหนเธอบอกเราสั่งผัดมาม่า
ขาดว่าในกองอันนี้ส้มตำแล้วก็ ขาดไม่ได้ต้องมีไก่ทอดซื้อไก่ทอดมาได้
โอ้ยยอมใจเขาจริงๆเลย
เรามองแสงพระอาทิตย์ที่กำลังจะตก ลมพัดเอื่อยๆ กับอากาศที่เริ่มเย็น คืนนั้นเราก็หากิจกรรมทำนั่นทำนี่คือการเดินไปถ่ายดาว เราชอบความรู้สึกตอนนั้นที่สุดแล้วล่ะ มันเหมือนเราได้ทำกิจกรรมอะไรด้วยกัน ดูเป็นงานกลุ่มดี แต่เสียดายฟ้าที่นั่นไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ เรามารู้ทีหลังว่าตอนนั้นน่ะ เขาจะขอเราเป็นแฟนด้วยล่ะ แต่ว่าเพราะว่าเราง่วงอ่ะ feel มันไม่ได้ เลยพากันไปนอน เช้าวันนั้นจะต้องตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วย เพราะว่าอันนี้ก็คือห้ามพลาดอยู่แล้วใช่ไหม แต่โชคดีที่แก๊งนักท่องเที่ยวที่มาพักด้านหลังอ่ะร้องเพลงกันทั้งคืนเลยไง เราเลยนอนไม่ค่อยหลับ ตื่นเช้าโดยไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุก มาตั้งกล้องถ่ายวิวพระอาทิตย์ขึ้นณม่อนหมอกตะวัน และนี่คือวิวที่ได้ค่ะทุกคน
อย่างเท่ไปเลย
ตอนนั้นเรายืนยิ้มไม่หุบเลย นี่สินะ คือการท่องเที่ยวที่เราคิดถึง จนจู่ๆก็มีน้องชาวพม่าที่มาเที่ยว อยากให้เราใช้กล้องถ่ายรูปของเราถ่ายรูปให้น้องหน่อย เราก็ยินดีมากๆเลยค่ะ น้องสวยหุ่นดีมาก เราก็ถ่ายแชะแชะ ที่สำคัญน้องชาวพม่าคนนี้มีเพื่อนที่ดีนะ เพื่อนได้คอย support ทุกอย่าง ระหว่างนั้นน่ะซีเกมก็อาสาดูกล้องที่ถ่ายวิวอยู่ให้ จนน้องทั้งสองคนเนี่ยอยากจะถ่ายรูปคู่ให้เรากับซีเกม น้องคอยบอกว่าต้องทำแบบนี้นะ หวานๆ คืออยากจะบอกน้องว่าพี่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่คืออยากจะให้ถ่ายรูปคู่แบบ feel แฟน ก็เขินเด้อ เขินบิดเลยด้วย แต่รูปที่ได้เห็นแล้วก็ยิ้มตามเลยค่ะ สวยแล้วก็ดูมีคุณค่ามากๆ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
พอเราบ๊ายบายกับน้องๆแล้ว เราก็มาดื่มด่ำกับวิวทะเลหมอกที่อยู่กับเรา ขนาดจะเที่ยงแล้วหมอกยังมีให้เราเห็นอยู่เลย คราวหน้าถ้ามาใหม่ เราจะมาลองกางเต็นท์ตรงนี้ด้วยล่ะค่ะ วิวดีมาก
We wanna chase the night, wanna dance
และทีนี้ก็เป็นเพลงกับเรา
pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be Two hearts running wild.
ได้เวลาจะลงดอยแล้ว ไม่อยากกลับเลย ก่อนกลับแล้วก็มาแวะกินข้าวที่ร้านอาหารบนนั้น ใครที่ไปไม่ต้องเลือกเยอะนะคะ เราลองกินร้านใหญ่ๆบนนั้นทั้งสองร้านแล้ว อร่อย ราคาไม่แพงบริการดี และวิวดีเวอร์ คุ้มค่ะ ระหว่างนั้นน่ะเรากินไปแล้วก็มองวิวเขาที่ใหญ่ตระการตา พูดคุยถึงความรู้สึกว่า ต่างคนต่างรู้สึกยังไง หลังจากที่ได้เจอกัน เพราะตัวเขาเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาอยากได้เราเป็นแฟน อาจจะดูพูดเหมือนดูหลงตัวเองเนาะ แต่ที่ผ่านมาเขาพูดแบบนั้น แต่ฝ่ายเราเองก็ยังคงไม่ชัดเจน เพราะยังรู้สึกว่าตอนนั้นเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่อยากมีแฟน เขาก็เลยบอกว่างั้นถ้าเรามาเจอกัน มาลองดูความรู้สึกกันไหมล่ะ ว่ารู้สึกยังไง และระหว่างบทสนทนาในตอนนั้นก็ยังเป็นเขาที่เขารู้สึกว่าเขาอยากมีเราอยู่ในชีวิต พูดไปแล้วมันดูเหมือนคนหลงตัวเองเนาะ บางทีเราก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลย แต่มันก็คือสิ่งที่เขาพูดออกมา ส่วนเราอะเหรอ ยังคงสับสนกับความรู้สึกของตัวเองไม่เปลี่ยนเลย พอกินข้าวเสร็จเราก็ไปแชะๆกับมุมเขา ไม่ย่อท้อกับแดดที่เริ่มแผดเผาเลย
อันนี้นะคะจะเป็น พี่โจก่อน
ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นเวลาที่เราได้ทำอะไรที่ชอบ ตลอดเวลาที่เขาอยู่กับเรา เขามักจะจับมือหรืออยู่ใกล้ๆเราเสมอ บางครั้งเราเองก็เผลอไปควงแขนเขาอยู่เหมือนกัน แล้วเราก็ได้ยินเสียงน้ำตกจากด้านล่างม่อน เราก็กะว่าจะแวะไปดูสักหน่อย
เนี่ยบ้านพักตรงนี้ทำแบบว่า feel ดีเวอร์
น่าจะแพงโคตรเช่นกัน
เขาเปิดยังอ่ะ เปิดแล้วปะเปิดแล้ว
เปิดแล้วสิมีคนเดินเข้าไปพัก
อืม
ที่นี่คือน้ำตกป่าหวาย น้ำตกหินปูนหนึ่งร้อยชั้นที่เหมือนจะเป็นน้ำตกลับและคนไปน้อย จนบางทีกลายเป็นสถานที่สงบที่คนมาปฏิบัติธรรม
ก็จริงอ่ะ
แล้วก็จับอันนี้เอาไงนี่ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่น้ำตกดอนป่าหวายนะคะ ซึ่งไม่รู้อะไรมาก่อนเลยอีกเช่นเคย <laughs> ว่ามันไปไหนยังไง
วันนั้นเราผ่านน้ำตกชั้นแรกที่ดูสวยน่าเล่นน้ำ ไปค้นหาน้ำตกชั้นที่สอง
โอ้เอาจริงน้ำตกที่นี่สวยนะ น้ำตกหลายชั้นเวอร์
เขาบอกว่าเราเปิดประสบการณ์เที่ยวให้เขามากๆ เขาไม่เคยทำอะไรแบบนี้ในชีวิตเลย ทั้งๆที่เขาอยากทำมากๆ อยากทำมาตลอด บางทีเราฟังแล้วเราก็รู้สึกดีใจนะ
ไปทางไหน
ขวา
ที่ทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากทำอะไรบางอย่างได้ทำอย่างที่เขาต้องการ
เออใช่ใช่ใช่ มันคือหินเหรอเธอหรือมันคือไม้อะ
มันคือหินย้อย
ระหว่างทางเราก็พบกับต้นไทรทองและต้นกระบากขนาดใหญ่
ค่ะก็มาถึงแล้วต้นเอ่ม ยี่สิบคนโอบเอ่มอะไรทองทองยี่สิบคนโอบไม่ทราบนะคะ เดินมาได้สักพักหนึ่งต้นมันก็จะใหญ่ประมาณนี้เลย อืม
Navigator
<laughs>
<laughs>
เสียงมันต้องหล่อแบบนั้นด้วยปะ
อ้าว ธรรมดา
อันนี้ถ่ายเอง
ถ้าแบบ Navigator
วันนี้นะคะเป็นการเที่ยวแบบว่าเชิงศึกษาธรรมชาตินะคะ ดอกอะไรไม่รู้สวยจังเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เจอปัญหาแล้วครับตอนนี้
มันไปได้ทางเดียวใช่ไหม อืม เออถ้า
ว่า
ถ้าสมมติว่าถ้าไปนี่คือ ต้องไปทางนี้เหรอ
ถ้าไปทางนู้นคือขึ้นข้างบนหรือเปล่า น้ำมันไหลลงข้างล่างนี่นะ
แต่ว่าตรงนั้นมันไม่มีมันก็น้ำเต็มเลยนะ เนี่ย
ใช่
เอาละครับ จะเหมือนถ้ำสีฟ้าเมื่อวานหรือเปล่านะครับ <laughs> ชุบ ชุบ อย่าบอกว่าทางเดิม
ใช่ทางต่อจริง นั่นไง
ถ้าเราว่าแบบว่ามันเดินทางแบบนี้ฉันใส่กางเกงยีนสีดำดีกว่า ไม่ใช่อะไรนะกลัวกางเกงยีนเลอะแค่นั้นแหละ ดูนะคะ คนที่เขาใส่รองเท้าผ้าใบมาเขาก็ต้องทุ่มทุนนะฮะ เขาบอกไม่เป็นไรรองเท้าซักได้ สุดจัดเว้ย <laughs>
อุ้ย
สวยเนาะ
คุ้มนี่บอกเลยว่าคุ้ม
ลำบากแค่นิดเดียวเอง
โอ้ยอะไรอย่างงูเหรอ ก็ดูว่างู
สวย
ก็ดูว่างู
<laughs> จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ง่ายแสงง่ายง่ายแสงง่าย โอ้โห น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมากเธอ
จริงๆ น้ำตกเนี้ยมีอีกชื่อหนึ่งว่าน้ำตกพิศวงนะคะ แต่ความสวยมันไม่น่าพิศวงเลย
โอ้ยสวยเวอร์ สวยเวอร์
ตอนเราไปเนี่ยอยากเล่นน้ำมากๆ แต่ก็ทำได้แค่เดินผ่านสายน้ำและตกหลุมจนกางเกงเปียกก็เท่านั้น
สรุปก็คือเปียกนะคะ
พูดแล้วก็อยากกลับไปอีกจัง
แต่ชั้นสองมันสวย พูดหน่อยเธอ เป็นไงคะ
สุดยอดเลยครับ เหนื่อยสุดๆไปเลยแต่สวยมากๆครับ
จากนั้นเราก็ไปแวะน้ำตกพาเจริญที่มีชื่อเสียง แต่บอกเลยว่าเรายกให้น้ำตกป่าหวายคือ the best ในใจเราจริงๆ และนี่คือเส้นทางระหว่างไปโค้งหมายเลข สามสิบสาม แห่งบ้านแม่กลเกณฑ์ที่อยากจะนำเสนอทุกคนมากๆ คือไปตากต้องไปแวะเช็คอินที่นี่ สำหรับเราเราว่าความสวยมันไม่ได้อยู่ที่โค้งที่เป็นเลข สามสิบสาม หรอก แต่เป็นวิวเขาและธรรมชาติระหว่างทางมากกว่า เรื่องน่าขันของโค้ง สามสิบสาม ในความทรงจำของเราคือ ระหว่างที่เราให้พี่แก๊งขี่รถมอเตอร์ไซค์เที่ยวกลุ่มหนึ่งถ่ายรูปกับโค้ง สามสิบสาม ก่อน เราก็ยืนรอพร้อมกับเซ็ตกล้องไว้เรียบร้อย พอถ่ายรูปกลางแดดเสร็จปุ๊บ พอพวกเราขับรถออกมาก็เพิ่งรู้ว่าฝาปิดเลนส์กล้องหาย หาในรถก็ไม่มี เลยวนกลับไปที่โค้ง สามสิบสาม อีกครั้ง พอเปิดประตูรถเท่านั้นแหละ เราก็ร้องโฮ คือมันหล่นอยู่ตรงระหว่างประตูกับที่นั่งฝั่งเรานี่เองอะ ตอนนั้นเราก็ขำแห้งแก้เขินไปหนึ่งกลุ่ม เพราะไม่รู้ว่าเราทำให้เสียเวลาหรือเปล่า
มีใจให้แค่ แค่เพียงให้เธอรักสักวัน ที่หน้าเธอ
สุดท้ายแล้วก็เดินทางมาถึงที่ตัวเมืองตาก พร้อมกับความอ่อนเพลีย คืนนั้นพอดีว่ามีงานกาชาดจังหวัดตาก นี่เลยเป็นการเดินถนนคนเดินแบบนี้ด้วยกันครั้งแรก สนุกมากๆเลย เขามาบอกเราทีหลังว่า
เป็นไงคะ
วันนั้นที่เขาจะพาเราไปที่สะพาน
อร่อยครับ
เพราะเขาคิดไปแล้วว่าจะขอเราเป็นแฟน แต่ก็นั่นแหละ
อ่าอยากเก็บเธอไว้ดูนานๆเอ้าทำไมเล่า
สะพานปิด แล้วเราก็ยังไม่พร้อมที่จะมีแฟน
ถามคืนครับถามคืน
ไม่
เป็นไงครับมาเที่ยวตากรอบนี้
สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็กลัวคิดถึงคนบางคนด้วยค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ ตอนแรกไม่ได้คิดว่ากลัวไปไปมากลัวเฉย
อืมนั่งรถกลับระยองคนเดียวจะเหงาไหมครับเนี่ย
เหงาแน่นอน แล้วก็จะเป็นแบบนางเอก เอ็ม วี ร้องไห้ฮือพอแล้วตัว แต่แม่แต่แม่วะนี่นี่เขาอยากให้ตัวนี้ ให้ตัวเล็กมากเธอ มันปีนไม่ถึงตัวเล็กตัวนี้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  อย่าแย่งสิลูก
การเดินทางของเราเหมือนจะจบลง แต่ปรากฏว่าตั๋วรถช่วงปีใหม่ตากไประยองตอนนั้นไม่มี
โอ้ยเธอ
เขาก็เลยอยากจะพาเราไปที่น่าน
หนึ่งจุดสองแสนปี
อีกครั้ง หลังจากที่เราไปอกหักที่น่านในครั้งแรก แล้วเสนอว่าให้เรารอซื้อตั๋วจากน่านมาระยองมันง่ายกว่า ถือซะว่าได้เที่ยวเพิ่มให้คุ้ม เราก็ตกลง แต่ก่อนเราจะไป เราแวะผจญภัยที่อุทยานแห่งชาติไม้กลายเป็นหินด้วยนะ
พูดให้เขาฟังใหม่
การมาเที่ยวอุทยานกับเด็กหญิงไอซ์นะครับ ทางที่ดีๆมักจะไม่ค่อยได้ไป
อ่ะฮะ
ทุกคนมาดูนะครับว่าทางที่เด็กหญิงไอซ์พามาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ นี่ ตั้งแต่ไปน้ำตกแล้วนะครับ
เธอชอบไหม
ตั้งแต่ไปน้ำตกแล้ว
เธอชอบไหมเธอชอบความลำบากแบบนี้ไหม
ชอบครับ
เออเห็นปะ
ชอบเพราะว่ามากับไอซ์ยังไงแล้ว เข้าใจได้นะ เหมือนไปน้ำตกนะครับ
<laughs>
ไปน้ำตกเนี่ย เขาก็มีให้ชั้นแรกให้ดูปกติเนาะ คนแถวนี้ไปหาชั้นสองชั้นสามมาแล้วก็พาเดินไปนะครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้คุณณัฐวุฒิเขาจะได้เห็นต้นไม้ที่เขาอยากเห็นหรือเปล่า ซึ่งมันคือต้นที่เจ็ดนะ <laughs> ก็ไม่รู้เนาะ อุ๊ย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 
ช่วงเวลา สาม วัน สอง คืนนั้นน่ะเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆ
ถ่ายเสยอยู่แหละ
ทั้งความว้าวที่เราเจอกันในครั้งแรก เราก็ไม่ได้คิดนะว่าเขาจะว้าวในตัวเรา เพราะตอนนั้นน่ะ เราไม่กล้ามองหน้าเขาเลย ส่วนเราน่ะ เห็นเขาในครั้งแรก แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ก็ว้าวเลย นี่น่ะเหรอ คนที่เราคิดว่าเราไม่ชอบผู้ชายแบบนี้เลย ตลอดเวลาที่เที่ยวด้วยกันน่ะ เขาดูแลเราให้ความสำคัญในสิ่งที่เล็กๆน้อยๆ ที่เราก็ไม่เคยได้รับมาก่อน ก็น่ารักแบบนี้อะ แล้วใครจะไม่เอาใจไปเล่นไหวอะ แต่ก็นั่นแหละ ขอเตือนนะ อย่าเพิ่งให้ใจใครแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ายังไม่รู้จักเขาดีพอ แต่ถ้าพร้อมที่จะเจ็บ พร้อมที่จะสู้ ก็เต็มที่เลย
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.